สวัสดีครับผม อยู่กับตอมหัวกบคือเก่าแล้วครับมัน เอล ซี ซี เอาละ เจอตอมลูกซองออโต้เนี่ยซองควงตอมลูกซองควง สู้นี่เนาะ กดไปเนี่ยพอแล้วซุมทีมไกลๆมันบ่เล่นเนี่ยมันเข้ามาหยังผมงงเลยเข้ามาอิหยังเข้ามาบ่เล่น แล้วมาหาที่แตกบ่ เข้ามาหนักทีม คันเข้ามาแล้วบ่เล่นอย่าเข้ามาเด้อบาดหน้าเด้อ ผมบอกไว้ซะ มาเล่นไกลๆน่ะ
Cover me!
อืมศูนย์เลยว่ะ
Reloading!
เข้ามาแล้วมันเย็นงอแงกๆอยู่เข้ามาแล้วบ่เล่นโอ๊ยสู้อย่าเข้ามาเด้อ
Team match, let's go.
บ่เฮ็ดให้เบิ่งที่จริงแล้วกูเล่นหาหนึ่งกูก็เล่นได้เดะ สู้บ่ต้องเข้ามาดอก มึงบักมึง
First point for the red team!
มึงบักเสือขาวนี่ บักเสือขาวนี่มึงบักเสือขาวนี่
Enemy down!
บักเสือขาว
Cover me! Killed!
มึงบักเสือขาวนี่
Reloading! Clear!
บ่อยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ด โอ้โธ่ มันคือบังอาจแท้ว่ะ สู้ออกหนีดู มันยิงงอแงกๆแถวนี้ ไหน ไปไสเบิดล่ะ อืม
Killed! Cover me! Expired!
โอ้โหมึงเปรี้ยวแล้วว่ะ
Killing spree for the red team! Killed! Reloading! Enemy down! Nice shot!
กูว่าสิบ่เฮ็ดแล้วนะกูว่าสิบ่เฮ็ดแล้วนะ
Cover me!
อืม เบิ่งบักนี้เบิ่งนี้เบิ่งนี้
Clear!
แล่นมาสิโง่ๆสิกูยิงตายนะ
Reloading!
บอกไว้ก่อนนะ
Killing spree for the blue team!
หือ
Dead! Cover me!
เดี๋ยว โอ้ มึงคือบังอาจนะวะ
The blue team is in the lead.
หืมนิสัย
Clear!
ปะโถมึงทะลุกล้องหมดตัวนี้ซุ่มนี่วะ
Cover me! Enemy down! No mercy!
อย่ายืนหำแข็ง
Enemy down!
มันคุมเลนกลางได้นะครับพี่น้องคุมเลนกลางได้นี่เราได้เปรียบเลย
Reloading! Killing spree for the red team!
เอาซื่อๆซะ
Cover me!
โถมันสเต็ปได้ว่าหมอบยิงเนี่ยวะมันคักแต่วะตื่นเบิดสีเสือมึงนี่เนาะสุดแลนวนกลับไปกลับมาหยังวะคือบ่ฆ่ากันวะ
No mercy! Reloading! Expired! Cover me!
อืมต้องเรียนเชิงตัวเรียนเชิงตัวห่วยๆๆฆ่านี่วะมือสไนนี่เป็นไงวะมาดูอืมห่วย
Killing spree for the red team!
มาดูมาดูซุมบุกแล้วบ่
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
บ่บุกบ่กูบุกนะเขาว่าบุกบัดนี้
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
โธ่โอ้ซุมห่านี่แหมถามมันอืมเสียเวล่ำเวลากูเถอะวะอืม
Clear!
เนี่ยกูไปซับเองซะแล้วกูไปซับเองมะ
Dead! Cover me!
กูไปซับเองกูสิพาหมูชนะให้เบิ่งแค่นั้นแหละ
Blue team victory!
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละจบพวกเด็กกระโปรงเอ้ยสอนมวยอยู่บ่กวนขาผู้เดียวเบิดแมป